อืมอันนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ชีสยืดมากแม่ <laughs> โอ้ยโอ้ย อืม
<laughs>
มาฮะวันนี้พามากินข้าวที่ร้าน Dek-Mans นะฮะเป็นร้านข้าวถ้วยนะทุกคนเมนูคือเยอะมาก
คือจะบอกว่าเป็นร้านข้าวถ้วยที่เรามากินบ่อยมากทุกคนวันนี้ผ่านมาแถวชลบุรีเขาเปิดสาขาใหม่เลยแวะมากินดูแต่ละอย่างน่ากินมาก่
นี พระเอกของเรานะฮะนี่เป็นข้าวหมูพริกกระเทียมแบบนี้นะฮะมาช่ำๆจะบอกว่านี่ที่เห็นอยู่อันเนี้ยยี่สิบเก้าบาทคือราคาน่ารักมากเป็นข้าวเหนียวหมูเนาะ
ใช่คือกำเงินมาสามสิบบาทก็อิ่มได้แล้วให้ดูความฉ่ำของหมูสามชั้นกับพริกกระเทียมที่เขาทอดมาทุกคน
นี่ฮะแล้วโรยกระเทียมแบบหอมๆเนาะ
ใช
สามชั้นมาแบ่บฉ่ำๆฮะ อือหือ
อืมเอาจริงกินแบบนี้สะใจทุกคนต้องกินพริกเข้าไปด้วย
นี่ฮะโอ้โหคำใหญ่ๆสะใจแม่ อือหือ
อืม
ถ้วยหนึ่งคือให้มาเยอะมากเนาะ
พริกตาม
นี่ฮะพริกแบบนี้ฮะ อืม
อืม
<laughs> อืม โคตรเผ็ด <laughs> นี่ผมสั่งมาตัดเผ็ด เป็นไก่ทอดซอสน้ำปลานะฮะ หมาคือชิ้นใหญ่มากนี่แล้วเขาจะมีน้ำจิ้มแจ่วให้ด้วยผมราดไปเลยนะกินง่ายๆสไตล์เราเลยนะ โอ้ยดู
ใช่
กลิ่นข้าวคั่วหอมๆนะฮะเนาะ ตัวใหญ่ๆผมขออนุญาตใช้มือนะทุกคนคือชิ้นใหญ่จริงเขาใช้เป็นสะโพกอะเนาะเธอเนาะแล้วทอดมากรอบๆเดี๋ยวฟังเสียงนะ
ใช่
อืม ข้างในคือฉ่ำมากเลย มันแบบนุ่มๆอ่ะ แต่ข้างนอกกรอบเลยไม่กินข้าวแล้ว อือหือ อร่อยแล้วจะบอกว่าน้ำจิ้มแจ่วเขานะ อร่อยมากนี่ลองกินข้าวเปล่าๆ อืม เปรี้ยวเผ็ดหอมข้าวคั่ว อร่อยเลยแต่ไก่ชิ้นใหญ่มาก <laughs> อือหือได้เสียงกรอบไหม
ได้ยิน
กรอบมาก
นี่ให้ดูกะเพราเป็ดทุกคนคือเขาหั่นเป็ดมาเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะเนื้อเป็ดล้วนๆเลยแล้วมาแบบชิ้นใหญ่ๆเลยและที่เนี่ยเขาใช้พริกขี้หนูด้วยผัดกะเพรามันจะหอมมาก
<laughs> หอมแต่เผ็ดนะบอกเลย <laughs> อือหือ
อื
มันจะเป็นกะเพราแห้งๆเนาะเธอเนาะ
ม ใช่แล้วเนื้อเป็ดคือนุ่มมากเลย
ผัดมาแบบหอมๆนะฮะ
อื
นี
ม่
กินกับข้าวสวยร้อนๆนะบอกเลย ที่ติดเราติดใจข้าวถ้วยที่นี่เพราะอย่างนี้แหละ
จะบอกว่าทีเด็ดคืออยู่ตรงนี้จ้าไข่แดงโรยไปแบบนี้ราดไปเลย
<laughs> นี่ราดไปบนเนื้อเป็ดฮะ
ใช่
อืมฉ่ำๆกับพริกขี้หนูหอมๆนะฮะนี่ครับ โอ้โห สดดังฟูดเลย
อืม เออดีงาม
เนื้อเป็ดคือชิ้นใหญ่มากนี่ฮะมาแบบจุกๆแบบนี้เลยฮะ
อันนี้ขนาดกินไปตั้งเยอะเนี่ยยังไม่ยุบเลย
ใช่ อือหือ
อืม
<laughs> คือสั่งมากะกินหลายอย่างอะได้ห่อแน่นอนวันเนี้ย
ใช่อร่อยมาก
<laughs> ห่อกลับบ้านจะบอกว่าเมนูที่นี่เขามีหลายอย่างนะทุกคนราคาน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนี่อย่างที่ผมกินนะจะเป็นสามชั้นทอดพริกกระเทียมเนี่ยหกสิบห้าบาทแบบเนี้ยยี่สิบเก้าบาทเองนะทุกคนที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะฮะข้าวผัดกระพงผัดกะเพราจัดเต็มแบบนี้กะเพราเป็ดที่น้องแจ่มกินเจ็ดสิบบาทนะครับทุกคน
ให้ดูแจ่วบองเขาทุกคนมาแบบข้นๆแบบนี้เลยเธอ
นี่ฮะอืมสะใจแบบเนี้ย อืม
อืม
กินกับสามชั้นเนาะนี่จะเป็นสามชั้นแบบนี้นะฮะทอดน้ำปลาเนาะที่เธอสั่งมา
ใช่
ยี่สิบเก้าบาท
เออดีงามมาก
<laughs> นี่ครับ
มากินครั้งที่แล้วคือติดใจแจ่วบองมาก
นี่ครับสามชั้นกระเจียวบองนะฮะ
อืม
จะบอกว่าในยี่สิบเก้าบาทคือไม่ได้รวมแจ่วบองเนาะแจ่วบองเท่าไหร่นะยี่สิบป่ะ
แจ่วบองยี่สิบบาท
นี่
นี่แนะนำว่าต้องจริงๆ
ต้องจริงต้องจัดอะแจ่วบองอะ
อืม มันนัวมากให้เธอลองแจ่วบองอร่อยจริง
อืมอร่อยเพราะคนป้อนเลยอ่ะ
อืม
<laughs> แอบหวานนิดนึง <laughs> นี่อันนี้เป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลานะฮะ ไปฮะ อืม หอมนุ่มเนาะเขาไม่ชอบมาแข็งนะเป็นแบบนุ่มๆ
ใช่ ใช่
อันนี้จะเป็นบะหมี่หมูแดงนะฮะ สั่งมาหลายอย่างจังวะเรา กินหมดไหมเนี่ย
ความคนหิวเนี่ยเธอ
<laughs> เออ
โอ้
ถ้าบะหมี่หมูแดงอย่างนี้นะฮะอืมมีผัก
โห น้ำแดงคือข้นมาก
ใช่เหนียวมากดูดิ โอ้ <laughs> โหแต่หมูแดงเขาให้มาชิ้นใหญ่จริงอ่ะเธอดูดิ โอ้โห กินเลยแล้วกัน ถามสิเลย อืมบะหมี่เขาให้มาเยอะมากแม่ <laughs> กินแบบพี่มาวินะ พอดีคำลุยใช่คำนี้ไหม
ใช่
<laughs> อืม
แม่
ผมก็ทำได้นะครับพี่มาวิน <laughs> แต่เพิ่งครั้งเดียว
อันนี้จะเป็นบะหมี่หมูแดงซอสเผ็ดเกาหลีนะทุกคนเขาจะใส่เป็นสาหร่ายโรยงาแล้วก็มีหมูแดงแล้วก็ซอสเผ็ดมาให้แบบนี้เราราดไปเลยเนาะเธอเนาะ
นี่ฮะ ราดไปเลยกินง่ายๆโอ้โหดู
ไป
ดูสีซอสเผ็ด <laughs> เผ็ดจริงอ่ะ <laughs> ดูสีก็รู้แล้ว
เตรียมแสบท้องรออีกแล้ว
<laughs> ใครชอบกินแบบซาดิสซาดิสนะคนก่อนคนก่อน อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยสู้พี่ไม่ได้ว่ะวันเนี้ย <laughs> บะหมูบะหมี่เขาเยอะนะดูดิในถ้วยหนึ่งอ่ะแล้วก็หมูแดงมาหอมๆแบบนี้นะฮะชิ้นใหญ่มาก อืม
จะออกแบบหวานๆเค็มๆนิดๆแล้วก็เผ็ดปลาย
อ่าเออแต่ของเกาหลีเขาชอบเผ็ดปลายจริงอ่ะ
อืม
ชอบหลอกให้คิดว่าไม่เผ็ดก่อนเนาะจริงๆ
ใช่แล้วก็แบบปากเบิร์นไปเลย
<laughs> ได้กินสักพักเหงื่อรู้เรื่องเลยอ่ะเผ็ดมาก
เนี่ย ชอบหมูแดงอะหมูแดงนุ่มมาก
นี่ฮะ ใช่แล้วเขาหั่นมาชิ้นไม่ได้บางนะ ชิ้นหนาๆนุ่มๆเนาะและที่นี่เขาจะมีขนมตัวดังของเกาหลีด้วยนะฮะชื่อคอนบังนะฮะเป็นเจ้าแรกๆที่เอาเข้ามาขายเลยนะครับอยู่ติดกับร้าน
ใช่
Dek-Mans เลยอันนี้เธอจะลองกินเป็นอะไรบ้างเธอ
เขาอยากกินอันนี้ครีมข้าวโพดกับชีสเฮ้ยเธอเขามีข้าวโพดผัดแบบนี้ด้วยที่เป็นชีสยืดๆอ่ะ
สี่สิบห้าบาทอุ้ยน้ำก็มีหลายอย่างนะทุกคนน้ำแปลกๆเนาะเรายังไม่เคยกินเหมือนกันนะอันนี้เป็นครั้งแรกของเราเลยนะเนี่ย <laughs> นี่พามาดูฮะอืมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะครับนี่เขาจะเป็นทรงข้าวโพดเลยเนาะเธอเนาะ
ใช่เดี๋ยวสั่งเลย ใช
น่ี่หอมหอมคุณแป้งคือตรงเนี้ยหอมแล้วอ่ะจริง
ใช่แค่พี่เขาแบบเทแป้งลงเตานิดเดียวกลิ่นหอมมาก
ใช่กลิ่นคือดีมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นไส้ชีสนะฮะนี่เต็มปากเหมือนกันสั่งไปสองอันพอแล้วจุกๆเดี๋ยวปุ๊บ ปุ๊บอ๋อทีทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งนะฮะเป็นไส้คิดแคทครับทุกคนใส่คิดแคทเป็นถังๆแบบนี้เลยเป็นคิดแคทแท้นะทุกคนไม่ได้ผสมเลยเนาะคือกลิ่นหอมมาก
ใช่ ใช่
อืมอันนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ชีสยืดมากแม่ <laughs> โอ้ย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 
เออพี่เขาให้ชีสเยอะมาก
อืม
อือหือ
แล้วแป้งคือเขาแบบแลจะเป็นแบบแป้งนุ่มๆเนาะเป็น
คือกรอบนอกนุ่มในกัดเข้าไปกรอบกรอบเลยแล้วข้างในอ่ะนุ่มมาก
โอ้ย อืม
<laughs>
อืมต้องเป็นบะหมี่เลย
อันนี้จะเป็นไส้ข้าวโพดนะทุกคนนี่เดี๋ยวหักให้ดูเลยหักฝักข้าวโพด
นี่ นี่ โอ
โอ้
้ดูความฉ่ำดิเธอน่ากินมาก
ให้ดูความทะลักของไส้
นี่ฮะนี่เป็นไส้หอมๆแบบนี้นะฮะแล้วแป้งเขาก็หอมอยู่แล้วนะเธอ
ใช่
หอมในหอมเลยแบบเนี้ย อุ้ยร้อนร้อน <laughs> จริงๆเราจะ add ชีสเข้าไปด้วยก็ได้นะเพิ่มยี่สิบบาท
อืมหอม แต่ไส้ครีมข้าวโพดหอมมาก
อุ้ยดูหน้าดูหน้าจริงจัง
จริงๆ ชอบมาก
อือหือ
อื อ
ร้อน
มากแนะนำเลยไส้นี้ต้องสั่งเธอ
ข้าวโพดใช่ไหม
ใช่
add ชีสเข้าไปด้วยน่าจะ work เนาะนะยี่สิบบาท
เพิ่มความนัว
นี่จะเป็นข้าวโพดผัดชีสนะฮะนี่มาแบบฉ่ำๆโอ้โหควันควันยังอยู่เลย
พี่เขาเพิ่งผัดร้อนๆมาจากเตาเลย
มาฮะลองดู อืมโอ้ชีส
อืมอืมอืม
ยืดมากนี่ <laughs> ร้อน
อืม ให้ดูความฉ่ำของเขาทุกคนคือเขาจะใส่นมแล้วก็ใส่ชีสมาด้วยนะมันจะออกแบบหวานๆมันๆเค็มๆอ่ะ
นัวๆเนาะเธอเนาะ
ใช่โหความยืดของชีส
นี่ฮะ
ไป อือหือ
อื อ ร้อนมาก อืมดูชีส <laughs> โยงกันเป็นสไปเดอร์แมนแล้วฮะ
<chuckles> ชีสแน่นจริง
ลองกินดู อืมเห็นไหมมีชีสอยู่ในข้าวโพดหมดเลยเนาะ
อืม ใช่พี่เขาใส่ชีสมาให้เยอะจริงเดี๋ยวให้ดู
นี่แบบนี้นะฮะฉ่ำๆหอมๆนะฮะสี่สิบบาท อืม
อืม
ใครอยากตามมานะฮะร้านนี้ชื่อร้าน Dek-Mans นะครับผมนี่เป็นตึกสีแดงๆแบบนี้นะฮะกับร้านคอนบังนะครับอยู่ติดกันเลยร้านน่ารักมาก
ร้านเขาก็เปิดทุกวันเลยนะทุกคนตั้งแต่ประมาณเก้าโมงถึงสามโมงเย็นนะมาง่ายมากคืออยู่หลังเซ็นทรัลชลบุรีหรือตรงข้ามหมู่บ้านนี่เลย Casa นะหาไม่ยากเลยใครมาไม่ถูกเดี๋ยวเราทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้โพสต์นะแต่ตอนนี้ขอตัวกินนี่ก่อนเลยน้ำข้าวโพดนมสดปั่นเธอละมุนน่ากินมาก เอาจริงถ้าใครที่ชอบกินข้าวโพดนะต้อง love แน่แต่ตอนนี้ มีปัญหากับซิป
ไปเอาของที่ให้เขาห่อด้วย เมื่อกี้กินไม่หมด
ซิปจะแตกแล้วนะ
<laughs> ห่อกลับไปกินบ้านอีกแล้ว